รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ้าอยากมาสร้างพระต้องมาที่วัดหัวนาอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ที่วัดแห่งนี้มีการสร้างพระศิวลีผู้ซึ่งซึ่งถือเป็นพระแห่งโชคลาภ
เจริญพร ท่านพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลาย อาตมาภาพ พระมหาทองดีโชติปัญโย เจ้าวาดวัดหัวนา รูปที่สอง ซึ่งรูปแรกก็คือหลวงพ่อ พระครูกาญจนมงคลเขตหรือหลวงพ่อบางสันตจิตโต วัดหัวนานี่ ได้ เป็นวัดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ซึ่งหลวงพ่อ พระครูกาญจนมงคลเขตหรือหลวงพ่อบางท่านเป็นผู้ริเริ่มแล้วก็มาบุกเบิก เดิมที่จริงวัดนี้เป็นที่พักสงฆ์ แล้วก็มาเป็นสำนักสงฆ์ หลวงพ่อท่านได้มา ก่อร่างสร้างวัด จนมีเสนาสนะ ภายในวัดตอนนี้ครบบริบูรณ์มีโบสถ์ มี ศาลาการประเรียน มีฌาปนสถาน กุฏิที่พักสงฆ์ต่างๆซึ่งพื้นที่ของวัดหัวนา ซึ่งอยู่ตามตาม เชิงเขานี่พื้นที่ก็ประมาณ ยี่สิบหกไร่ ยี่สิบหกไร่เดิมจริงๆก็ มีไม่กี่ไร่มีไม่ถึงสิบไร่หรอกแต่ว่าญาติโยมก็ถวายมาภายหลังจากที่หลวงพ่อได้สร้างอุโบสถเนี่ยเมื่อหลวงพ่อมรณภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อ่าขออภัยพ่อมรณภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตอนนั้น พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพเมธากร อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีวัดราชประทุมจรารามได้ส่งอาตมาภาพ มาจำพรรษาอยู่ที่นี่ท่านอยากให้อาตมามาอยู่ช่วยงานแล้วก็เมื่อ วันที่สิบพฤศจิกายน <coughs> ก็ได้รับแต่งตั้ง ให้เป็นเจ้าวาดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แปด ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่แหละ ทีนี้ว่าในส่วนของ ทางวัดนะ วัดนั้นก็อยู่ไม่ไกลนะไม่ไกลจากตัวเมืองมากนัก นะอยู่ตัวเมืองห่างจากเมืองกาญจนบุรีก็ประมาณห้ากิโลนะอยู่เส้นบายพาส อยู่ในเขตตำบลปากแพรกอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่ง เมื่อประมาณต้นเดือนมกราก็มีญาติโยม มาแจ้งความจำนงบอกว่าอยากจะ ทำการสร้างพระศรีวลีประดิษฐานไว้ที่วัดแห่งนี้นะก็ได้ ผ่านพระที่ลูกวัดนะพระสังกัด ได้เป็นผู้ประสานงาน ในด้านบอกเจ้าภาพเชิญชวนนะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลัง ริเริ่มในการที่จะสร้างพระศรีวลีเรียกว่าพระศรีวลีองค์ใหญ่นะศรีวลี ฐานก็ ความกว้างหนาก็ กว้างเนี่ยนะสี่มุมก็จะประมาณข้างละสิบ สิบเมตรนะ แล้วก็ความสูงของพระก็จะประมาณหกเมตรนะซึ่งตอนนี้ก็ กำลัง บอกบุญญาติโยมอยู่นะดังนั้นญาติโยม ที่ ผ่านไปมาที่เป็น นัก ท่องเที่ยวนะผ่านจังหวัดกาญจนบุรี มีโอกาสจะแวะมาที่วัดนะ หัวนานะ ก็ขอ ขอเจริญพรนะเพราะว่า วัดก็ติดถนนติดถนนใหญ่นะติดถนนใหญ่ ใน ส่วนที่ เสนาสนะของวัดตอนนี้ที่กำลัง กำลังต้องการอยู่ก็คือเรื่องกุฏิที่พักสงฆ์ กุฏิ กุฏิ ของของพระนี่นะกุฏิของพระ ไม่ไม่เพียงพอนะตอนนี้พระมี ยี่สิบห้ารูปนะ ที่ญาติโยมผ่านไปมาก็อาจจะคิดว่าเป็นวัดเล็กๆนะ ซึ่งก็ ไม่มีไม่มีที่ มองไม่เห็นมองไม่เห็นที่พักของของพระเท่าไหร่หรอกเพราะว่ากุฏิก็จะอยู่ตามเขานะ กุฏิเล็กๆถ้าจะไปสร้างอาคารใหญ่ๆก็เสียดายต้นไม้นะแล้วก็มีญาติโยม เวลาเอาลูกเอาหลานมาบวชบางทีก็เอา เอาเต็นท์นะเอาเต็นท์เอากด เพราะว่ามีช่วงนี้ก็จะมี ผู้ที่บวชนะในฤดูกาลช่วงออกพรรษานี่ก็จะมีบวชเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ ชายไทยเดี๋ยวนี้ บวชในพรรษาก็น้อยก็จะช่วงบวชบวชออกพรรษานี่แหละ ออกพรรษาก็คือมีเดือนบ้างสิบห้าวันบ้างอะไรบ้างก็ พอ อนุโลมได้นะช่วยอนุเคราะห์กันไป ดังนั้น <coughs> การหล่อพระศิวลีก็จะมีขึ้นนะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งปีนี้ ได้กำหนด พิธีเททองหล่อพระศิวลีนั้น วันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าซึ่ง ก็เป็นวันที่สรงน้ำพระนี่แหละนะจังหวัดกาญจนบุรีก็จะสรงน้ำพระ วันที่สิบเจ็ดก็เป็นส่วนมากนะ ว่าเวลา สิบสองนาฬิกาสิบสองนาทีเอาเลิก อ่า เลิกเลิกดีนะ เลิกดีวันที่สิบเจ็ดนั้น ตอนนี้ก็ได้ดำเนินการมา เรื่องจากพื้นที่ต่างๆอะไรนะ ก็อยู่ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็อยู่ประมาณนั้นนะก็เลย ถือโอกาสนี้นะญาติโยมที่ผ่านไปมานะที่ผ่านไปมาอยากจะร่วมนะ อยากจะร่วม สร้างพระศิวลีนะ ต้นเหตุนะ ต้นเหตุที่จะสร้างพระศิวลีเนี่ยนะอาตมาได้ ได้รับคำปรารภจากญาติโยมญาติโยมเขา มาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี ว่าวัดติดถนนใหญ่เขาก็แวะเข้ามาแล้วก็ถามว่า ในจังหวัดกาญจนบุรีมีพระศิวลีที่อยู่ติดถนนใหญ่ๆเนี่ยจะมีโอกาสได้ไปกราบนมัสการไปไหว้ไปอะไรเนี่ยนะ ให้ อาตมาพาไปก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนบ้าง ก็นึกไม่ออกแต่ก็มีอยู่ที่วัดถ้ำเขาปูน ซึ่งก็อยู่ไกลจากถนน ก็พูดคุยกับพระในวัด ก็เอ๊ะถ้าของเราเนี่ยถ้ามีเจ้าภาพ มาเป็นหลัก สร้างพระศิวลีให้ ก็จะดีนะ ซึ่งตอนนี้ก็ มีหลายท่านได้ให้ความร่วมมือนะว่ายินดีที่จะร่วม ร่วมเป็นประธานนะร่วมเป็นประธานหรือร่วม ในการจัดหาหาเชิญชวนบอกกล่าวเนี่ย ดังนั้นการสร้างพระหล่อพระเนี่ยมันเป็นงานใหญ่ อาจจะต้องใช้ปัจจัยซึ่งทางวัดก็ ยังไม่มีทุนไม่มีปัจจัยก็ต้องอาศัยปัจจัยจาก ผู้มีจิตศรัทธาญาติโยมผู้ใจบุญนะ ใจบุญทุกๆท่านนี่แหละนะก็ จึงใช้ ถือโอกาสนี้แหละนะสื่อไปยังญาติโยมนะผู้ที่ใคร่ในพระพุทธศาสนาที่จะดำรง ศาสนสถาน ไว้ในพุทธศาสนา ให้แก่อนุชนคนรุ่นหลังสืบๆต่อไปว่าเออคนรุ่นก่อนก็ยังสร้างถาวรวัตถุเพื่อเป็นเครื่องยืนยันให้กับพุทธศาสนาพุทธศาสนามันก็มีศาสนธรรมศาสนาบุคคลศาสนสถาน ก็ มา <coughs> ร่วมด้วยช่วยกันนะ ถ้าไม่มีบุคคลก็ไม่มีใครสืบทอดถ้าไม่มีธรรมะก็ไม่มี ข้อที่จะปฏิบัตินะถ้าไม่มีสถานที่ ก็ไม่รู้จะไปปฏิบัติตรงไหนแต่พื้นที่ของพุทธศาสนานะเกี่ยวกับ <coughs> วัดวาอารามนี่แหละเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวของญาติโยมสาธุชนดังนั้นในโอกาสนะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้อาตมาก็ นะขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมพุทธศาสนิกชนที่รับฟัง รายการ อยู่ณขณะนี้นะก็ ให้ให้โยมทั้งหลายได้ เป็นผู้เจริญเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนาท่านจะมีศรัทธานะ ในส่วนของวัดวาอารามวัดใด วัดใดก็แล้วแต่ก็ถือได้ว่าเราก็ได้ช่วยกันช่วยกัน บำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญถาวรเพราะศาสนานี้จะเจริญไปถึง ห้าพัน ปี ตอนนี้ก็ได้ สองพันห้าร้อย ห้าสิบ หก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีก็ถือว่าเดินทางมาครึ่งหนึ่งแล้วนะก็จะขอก่อนที่จะจบ หมดเวลานี้ก็ขอ นำเอา บทความของพระเจ้าตากสินมหาราชมาฝากไว้เพื่อเป็นเครื่อง <coughs> อนุสรณ์ให้กับชาวพุทธทั้งหลายได้ตระหนักเห็นความสำคัญว่าพุทธศาสนาอยู่ยงมาจนถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีนี้บุคคลที่มีความสำคัญต่อพุทธศาสนาคือพระราชาพระเจ้าตากสินมหาราชท่านได้ นี่ไว้ว่า <coughs> อันตัวพ่อชื่อว่าพญาตากทนทุกข์ยากคู่ชาติพระศาสนาถวายแผ่นดินไว้เป็นพุทธบูชาแด่พระศาสนาสมณพระพุทธโคดมให้ดำรงนานวันห้าพันปีสมณพราหมณ์จีปฏิบัติดีให้พอสม เจริญสมถวิปัสสนาพ่อชื่นชมถวายบังคมรอยบาทพระศาสดา คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้าชาติของเราคงอยู่คู่พุทธศาสนา พระพุทธศาสนาอยู่ยงคู่องค์กษัตราพระศาสดาฝากไว้คู่ชาติไทยตรงนี้สำคัญมากในโอกาสนี้อาตมาขออำนวยพรให้คุณโยมทั้งหลายที่รับฟังรับชมอยู่ขณะนี้จงเป็นผู้เจริญด้วยอายุวรรณะอาสุขภระปฏิภาณธรรมสารสมบัติโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนด้วยเถิดอภิวาทนาสีริสนิจังพุทธาวจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ